เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเชิญตะกร้าของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของร้อยโทกฤษณะเพชรจำรัสกำลังพลซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดนราธิวาสเพื่อพิสูจน์ทราบในพื้นที่เป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่หลบหนีในพื้นที่บ้านฮูแตยือลอ ตำบลบาระใต้ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส และได้ปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงดังกล่าวเมื่อเวลา สามนาฬิกาของวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านเลขที่ สองสองสาม หมู่ที่ เก้า ตำบลโคกทราย อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของร้อยโทกฤษณะอย่างหาที่สุดมิได้